เพราะคนที่มีเงิน 35 ล้านเนี่ยมันมีทุกสาขาอาชีพในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาถึงไม่กังวลว่าคุณต้องเป็นอาชีพชนชั้นนำหรือเปล่าไม่เตไม่ได้ดูถูกอาชีพนะบอกก่อนเตก็เป็นคนใช้แรงงานมาก่อนครอบครัวเตก็เป็นกรรมกรเป็นชาวไร่ชาวสวนมาก่อนเป็นคนจน เพราะฉะนั้นเตไม่ได้มองว่าการที่คุณทำอาชีพอะไรอะไม่ได้มีผลกับฐานะคุณหรอก แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณทำอาชีพนั้นแล้วอะคุณเอาเงินที่คุณหาได้อะ ไปทำอะไร อันนี้คือจุดที่มันสำคัญกว่าแล้วคุณเอาเงินที่คุณหาได้ต่อให้คุณเป็นคนใช้แรงงานระดับล่างเพราะเต้ก็เป็นคนใช้แรงงานระดับล่างมาก่อนเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่อยู่กรุงเทพ เป็นพนักงานเสิร์ฟรับทำงานทั่วไปอะไรเงี้ยเงินเดือนก็ประมาณ 8,000 อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเตใช้หลักคือ ทุกคนก็ได้เงินเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันต่างของคนที่อายุมากขึ้นแล้วสบายมากขึ้น จนเตออกจากอาชีพใช้แรงงานมาทำอาชีพด้านการลงทุน 4 ปีแล้วตั้งแต่โควิดอ่ะก่อนหน้านี้ลงทุน 50% แล้วก็ทำบริษัททัวร์ ก่อนที่ทำบริษัททัวร์ก็เป็นฟรีแลนซ์มาก่อนเป็นทำงานอิสระ บริษัททัวร์เตเปิดมาประมาณ 10 ปี ก่อนหน้านี้เป็นฟรีแลนซ์รับทัวร์รับทำงานทั่วไปรับจ้างทั่วไปอะไรแบบนี้แหละตอนเรียนจบมาแรกๆก็ยังตกงานไงเพราะฉะนั้นเตจึงหลงรักการเรียนรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุน เพราะความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนเตบอกคุณได้เลย ในโลกยุคศตวรรษที่ 21 ที่เขาสู้กันเรื่องดิจิตอลเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่อย่างในสวิตเนี่ยสอนเด็กโรงเรียนไม่ได้สอนนะพ่อแม่สอน สอนเด็กเลยว่าคุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเริ่มทำงานเร็ว ไม่ต้องเกี่ยงอาชีพไม่ขอให้มันเป็นงานสุจริตได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยง แล้วทุกอาชีพเรียนรู้เรื่องการลงทุน คนสวิสที่เตรู้จัก 100%นะโอ้คนที่เบิร์นนะสามีแม่เตเตมีพ่อเลี้ยงคนสวิสแม่มีสามีฝรั่ง เออพ่อเลี้ยงเป็นคนสวิสเขาบอกว่าทุกอาชีพนะคนที่เตรู้จักอะ100%เลย ครอบครัวเตก็100%ที่เป็นครอบครัวคุณพ่อ มีพอร์ต ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยเลยนะสไตล์คนสวิสด่านแรกเลย โดนรัฐบาลหักเขาก็จะมองว่ารัฐบาลเอาเงินไปทำอะไร รัฐบาลก็ไปลงทุนหุ้นไง ลงทุนหุ้น ลงทุนพันธบัตรรัฐบาล ลงทุนเงินตราต่างประเทศเนาะพันธบัตรรัฐบาล government bond หุ้นกู้ เก็งกำไรเงินตราต่างประเทศ คริปโตเขาก็รู้ไงว่าอ๋องั้นแสดงว่าตอนที่เราแก่เนี่ยเรามีเงินมาใช้ก็เพราะว่ารัฐบาลเอาไปลงทุนอ้าวแล้วเรารออะไรล่ะ เออเราก็หาไง แล้วพอต่อมา step ที่สองเขาซื้อประกันออมทรัพย์ ทั้งที่เขาก็มีกองทุนเกษียณเขาเรียกว่า AHV ถ้าสวิตนะ แล้วพอซื้อประกันออมทรัพย์ปุ๊บซื้อกองทุน สามเด้งที่เขามีสี่ดีอะอันแรกเลยรัฐบาลหัก อันที่สอง provident fund เมืองไทยมีไหมเมืองไทยรู้สึกรัฐบาลหักน่าจะเป็นกบห เป็นข้าราชการอะแต่ provident fund กองทุนของทำงานรู้สึกเมืองไทยก็มีนะบริษัทดีๆเด้งที่หนึ่งอ่ะ AHV กองทุนเกษียณเด้งที่สองก็ซื้อกองทุนที่เป็นเขาเรียกว่า provident fund เนาะเป็นกองทุนของอาชีพที่คุณทำงาน เด้งที่สามซื้อประกันออมทรัพย์ เด้งที่สี่ ซื้อกองทุน เด้งที่ห้าถ้ามีเวลานะ อย่างสามีแม่เตคืออสังหา บางคนก็แล้วแต่เขาเรียกว่า private fund คือกองทุนส่วนตัว บางคนก็อสังหา บางคนก็หุ้น บางคนก็คริปโต บางคนก็เก็งกำไรพวกสินค้า luxury อะไรอย่างนี้แล้วแต่ สามีคุณแม่เตคืออสังหากับรถหรูเมื่อก่อนเขาขายรถหรู เพราะว่าเขาทำอู่ซ่อมรถไงเขาก็ซื้อรถมาซื้อรถเก่ามาแล้วก็ซ่อมขาย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณทำงานช่องเดียวอะแล้วคุณไม่เก็บเงินอีก แล้วคุณมาคาดหวังว่ารัฐบาลสวิสจะมีเงินให้คุณเยอะๆเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะบางคนนะเตเล่าอย่างเงี้ยบอกมีสามีสวิสถามว่าอ้าวทำไมแต่ละคนเงินรายได้เกษียณไม่เท่ากัน หรือมาถามแม่เตไงแม่เตบอกว่า แล้วสามีแกทำงาน หักเงินรัฐบาลอย่างเดียวหรือเปล่าล่ะเขาบอกใช่เอาแน่นอน เพราะมันไม่ได้หักเยอะมันหักแค่3%มันก็หักเท่าๆกับเมืองไทยอะถ้ามันหักเท่าๆกับเมืองไทยแล้วคุณไม่ได้เก็บเพิ่ม คุณจะรวยยังไงอะก็ได้เงินแค่ขั้นต่ำอาจจะแบบเดือนละ1,200แล้วแต่เงินเดือน แต่ส่วนใหญ่ขั้นต่ำของสวิสคือ1,200ฟรังสวิส เท่านั้นมันไม่พอนะ ถ้าคุณอยู่ในสวิสอะ มันเอาประมาณ4-5 หมื่นแต่คุณอย่ามองว่า4-5 หมื่นดิคุณมองว่าแค่ค่าประกันของคนเกษียณอายุเนี่ย ถ้าอายุเยอะค่าประกันก็ไป50%แล้วนะเขาเหลือเงินกินไม่ อาจจะ500-600-700ไม่เกินนี้ ค่าประกันอย่างน้อย400-500ฟรังนะ สำหรับคนอายุเยอะคุณต้องมองว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนของเขาสูงกว่าไหนจะภาษีอีก ไหนจะค่าเช่าบ้านอีก คุณอย่าไปมองยอดเงิน เพราะว่ามันไม่ใช่ค่าครองชีพในไทยไง